ลมหายใจ กูคงตายตาไม่หลับ
ทุกเป้าหมายที่ต้องการ
ถ้ามีเครื่องซักผ้าคงดีเนาะ
ไปถึงได้ไว ถ้าเรามีใจที่สู้ เหมือนกระทิง เป้าหมายถึงไวพลังใจไม่มีท้อ กระทิงแดง
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า
ผมเงาสวยมีน้ำหนัก
ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
โดนมีดบาดปาดปิดแผลขนาดเล็กด้วย Liquid Plus พลาสเตอร์ปิดแผลชนิดทาจากญี่ปุ่น เพียงทาเบาๆ ฟิล์มเคลือบติดแน่น ป้องกันน้ำและเชื้อโรค ไม่แสบแผลเมื่อโดนน้ำ แล้วพลาปกป้องปิดแผลสนิท ทา Liquid Plus จากญี่ปุ่น
ทุกการเติบโตล้วนมีความฝัน ทุกก้าวที่สำคัญ เริ่มจากการเดินทาง เราจึงเชื่อมต่อเพื่อให้คุณมุ่งสู่จุดหมายไปพร้อมกับอนาคตที่ยั่งยืน รฟม.เร่งขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย ควบคู่การดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมยกระดับทุกการเดินทาง ให้เราทุกคนเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ธี่หยดสองทุบสถิติ สร้างปรากฏการณ์เปิดตัวรายได้แรงสูงสุดตลอดกาล
สะใจครับ มีทุกอาวุธเลย
ไม่มีจังหวะให้หายใจเลย
ไม่คิดว่าหนังจะทำให้เราเสียน้ำตาตอนสุดท้ายได้
ลุ้นทุกฉากทุกตอนเลยครับๆ
หลอนมาก
ยิ่งกว่าภาคแรก
สนุกมาก
สนุกมากเลยแบบ สุดยอดอะ
ภาคนี้มันกว่าภาคที่แล้วมากแล้วแล้วขยี้แล้วขยี้เล่า
ลีลาบางอย่างของหนังมันพากลับมาแล้วมันจบคืออิ่มกลับบ้านแน่นอน
แล้วคุณล่ะไปพิสูจน์หรือยังธี่หยดสองฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
ฉันพยายามปกป้องวงตระกูลของเฮีย ผิดบ้างถูกบ้าง บังคับใจมันบ้างก็ต้องทำ
ใส่หัวไปเลยนะ ที่นี่บ้านกูลงมาได้ยังไงมึงรู้ว่ามันยับเยินมาขนาดไหนแล้ว
มาจัดแจงชีวิตลูกทุกคน มาเลิกทำร้ายลูกสักทีได้ไหม
ฉันว่าแน่ซิ่งแช่
กรงกรรม
มันโดนของอย่าง
ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
New Energy
Energy ใหม่จริง
คนรุ่นใหม่
สนุกมากครับ รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น Energy ใหม่ฮะ
ก็มาด้วย energy แบบสดใสสดชื่น เป็นปีแรกที่ได้ถ่ายปฏิทิน ดีใจมากได้ถ่ายกับเขา
เราใส่ความน่ารักสดใสไปเต็มที่ค่ะ
ก็ต้องมีความแซ่บซ่าขึ้นมาหน่อยค่ะ
ใครที่ตั้งใจจะโหลดในแอป สาม plus นะครับ ก็โหลดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ
สนับสนุนโดย Big C
New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี เปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียวโออิชิ กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด กิฟฟารีน รีจูโกลซีรั่ม
ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่น ให้ fail ได้ fail จนดีมอล
มูโคลิดขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอ มีตัวยาแอมบร็อกซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา มูโคลิดขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอ มีตัวยาแอมบร็อกซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe ยาสีฟันสมุนไพรเข้มข้น โอเคเฮอร์เบิล ไทยประกันชีวิต